สวัสดีครับผมครูหมานสวัสดีครับพ่อน้อยครับ สอ ดวงสุวรรณนี่นะครับทองดีสอดวงสุวรรณ
สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่างนี้พ่อน้อย
เอา อาหารให้ไก่กู
อาหารนี่มีส่วนผสมอย่างห้อง
อันนี้มีการ ข้าวต้มครับกับ
ข้าวต้ม
ลำละเอียด
ลำละเอียด
ครับแกบนะเนาะ
อ๋อ
แต่เป็นยังไงนะ
โอ้
อาหารก็ฮื้อแล้วข้าวโพดก็ฮื้อแล้วพ่อ
อ๋อ
อันนี้โต๊ะท้าย <laughs> ของหวานโต๊ะท้ายครับไก่มันชอบนะครับนี่
เป็นของหวาน
โอ้
อืม
กินแล้วตุ้ยอ้วนดี
เอากินแล้วอ้วนดีเนาะ ข้าวต้มก็คือข้าวแบบ
ข้าวนึ่งเขาเนี่ยครับ
ข้าวเหนียวเนี่ยเนาะ
ข้าวเหนียวเขาเนี่ย
เอามาต้ม
ต้ม
เละเลย
เละเลย เอามาโกนสูตรนั่น
อืม
สูตรแก๊สล้ำละเอียด
ข้าวก็คือข้าวที่เหลือจากกินเนี่ยเนาะ
ข้าวเหลือจะกินนะ
ข้าวกระทุกเนาะ
ข้าวกระดูกต้มไก่ห้อง
ต้มไก่ <laughs> นี่นะครับ ไก่ได้กินอาหาร อย่างดีเลย เป็นในห้องเดี๋ยวนี้จะมีไก่ปอแบงปออย่างก็
มีอยู่ครับ มีอยู่
มีอยู่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าจะได้ก็ทายเนาะ
มันได้เขามันได้ถ่ายคลิปไว้ไงกะแต่นี่มีอยู่เริ่มมีแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เริ่มมีแล้วเนาะ
ครับเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าไก่ถ้าป้าน้อยพร้อมก็บอกมาเนาะ อืม แต่ไก่นี่ป้าน้อย แสงนี่สำคัญก่อน
สำคัญครับ ไก่ไม่ได้แสงจะเป็นหน้าซีดครับ
อืม
ผมมีหลายตัวช่วงเลี้ยงก็มาอยู่ ไม่ได้เอาออก แดด
เอา
หน้าซีดไปหลายตัว
น่าเสียหลายตัว นี่นะครับเลี้ยงไก่กาบนนี้นี่ประมาณ200ปลายเนาะ
นี่ร้อยปลายครับ
100ปลาย
ประมาณ140 50เนี่ย
<laughs> 140-150นี่ใจเวลาในการเลี้ยงไก่มันจะธรรมดานะเนาะ
พุ่นเกือบ20ตัวนะออกพุ่นอ่ะฟักพุ่นแบบปลาลูกขึ้นมาคนเดียวไหม
อืมเสาะกินเนาะ
อันนี้มันสัก2 เดือน2 เดือนกว่าๆดีแท้อะไรนี่
นี่นะ
นี่ในเรานี่
อ๋ออีกสักเท่าไหร่กะ
สักเดือนกว่าๆเนี่ย
สักเดือนกว่าๆเนาะ
เริ่ม
น้องไก่มัน ข้าวต้มเนี่ยเหมือนเป็นของหวานเนาะ
ครับข้าวต้ม
มันกินเราแบบนี้เนาะ นี่ประมาณสัก5 เดือน
ครับ5 เดือน
5 เดือน
นี่
ลอยดีกับป้าน้อยเนี่ย
อันนี้ใช้ได้อยู่ครับเนี่ย
เนาะ
สูงอยู่ใหญ่อยู่โตอยู่
เนาะโตเนาะ
อันนี้แบบต่ำกว่า24 25นี่ได้แน่นอน25 ได้แน่นอนเนี่ย
โอเคโอเค เนาะ ไก่นี่เป็นไปได้คือ25ขึ้นเนาะ
ครับ25ขึ้น
เดี๋ยวไปพอแหมเล่าเนาะนะครับ คือเขาต้องเลี้ยงอันนี้ไว้เนาะพ่อน้อยเนาะ
เรานี่อ่อนมันนิดนึงอ่อนหน่อยนอนลุมแหละนั้นไปหน่อย
ประมาณสัก
ประมาณสัก4 เดือนครับนี่
3-4 เดือน นี่นะครับประมาณสัก4 เดือน
4 เดือน
คือช่วงนี้ เล่งเนี้ยให้ยานาเนาะ
ทีนี้จะติดมาปังหมดเลยอ่ะ
<laughs> ตีเฮาเนี่ยบ่แป้งเนี่ยตีเฮาได้เนี่ยนี่แป้งเนาะหมูก็แป้งเนี่ยก็แป้งแล้วบ่น้อย
ไก่ก็แป้งหยังก็แป้งหมด
วันนี้ไข่ขึ้นแผงละ5 บาทนะเนี่ย
โอ้
วันนี้นะ ไข่อะขึ้นแผงละ5 บาท
ก็ จะ นั่นถ้าเอาลูกไก่จะเก็บไปใส่เหล้ารวมมัด
อืม
จะปล่อยแม่มันอยู่ในหันเป็นละถ้ามันหนักเกินเขาจะ เลี้ยงบ่ไหวก็จะกินไข่ด้วยพ่อง
อ๋อ แม่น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 จำเป็นนะพ่อน้อยไข่ราคาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ นี่เรา เอาลูกมาออกนะ ประมาณอาทิตย์ไข่เลยนี่
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออไข่อะ
แต่หน้านี่เป็นไปได้ขึ้นเรื่องก็เถอะพ่อน้อย มันหนาว
อืม
ถ้าพูดถึงนะเนาะ
อืม
เดี๋ยวมันจะเป็นวัดหน้าบวมสปะเรา เลี้ยงเองนะผมสังเกตละ
อืม
นี่นะครับอากาศก็เริ่ม มืดนะ โอ้พ่อแม่นี่นะ เนี่ยพ่อน้อยทองดีนี่จะเป็นคนที่เลี้ยงไก่แพร่มากเลยนะครับ เริ่มมืดเนาะ ร้อยปลายเดี๋ยวเราเลี้ยงมันจะทำ งบประมาณวันหนึ่งมันจะธรรมดาเนาะพ่อน้อยเนาะ
อาหารกระสอบละ อาหารไอ้เบอร์รองนี่กระสอบ600กว่าบาทเดี๋ยวนี้615 บาทอาหารเบอร์หนึ่ง
หกได้กี่วัน615 บาท
ประมาณสัก10 วันนะครับ
10 วัน
กาไก่น้อยนะ ไก่ใหญ่เขายังอ่านเป็นข้าวโพดเป็นข้าวต้มอย่างนี้ผมว่านะ
เพราะเป็นทุนของเขาเนาะ
ก็ เออ
อืม บรรยากาศอะอัปเดตให้ ทุกท่านได้ดูเนาะ นี่เนาะ
ช่วงนี้มันให้เอาออกเพราะอย่างนั้นให้ติดแก้มันน้อยมาติดเพราะ อากาศมันเย็น
อืม
ให้แม่มันเลี้ยง
ให้แม่มันเลี้ยงก่อนเนาะ
นะมันอุ่นหน่อยจ้ะ
โอบไปก่อน
นี่ไงกินเยอะ
คือป้าน้อยเปิ่นก็ เขาว่าทำอันนี้เล็กๆอย่างนะ เป็นส่งเสริมวัฒนธรรมอันนี้เล็กๆเนี่ยเนาะ ดังนั้นก็ต้องเขาแล้วต้องมีไก่รองรับผ่อง
เดี๋ยวลองรับของ
เนาะ คัดสรรสวัสดีโอเคครับป้าน้อยเดี๋ยวมาปิดคลิปกัน เดี๋ยวมาอย่างไร บอก สวัสดีปีใหม่ FC เนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าจะมีไก่แบ่งจะได้ก็แจ้งได้เลย ในวันใดช่วงใด
ครับโอ้ปี65เนี่ยของ FC เขาทุกคนนะครับเนาะ จงอยู่สุขสบายครับคิดเงินขอได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองเนาะ ครับ
ครับผม
เพราะน้ำมีไก่มีอย่างก็จะลงคลิปจะพร้อมจะแบ่งจะบอกให้ครับพี่น้อง
เนาะ
ครับ
รอคัดอย่างแล้วเนาะ
รอคัดก่อนครับ
เนาะ
ครับผม
เนาะครับผมคลิปนี้นะครับ หมานนะครับหอยเดอะฟาร์มและพ่อน้อยสดวงสุวรรณขอจัดจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ